อัลโหล เซอร์ไน มาแล้วจ้า เรียบร้อยเก็บกระต่ายไปหนึ่งตัว โหโดนมาแล้วช่วยเธอไหนช่วยเธอไหนเลย ไอ้ขี้โดนเลยไอ้ re rank แล้วนะรับรางวัลไป 20,000 คูปองตอนนี้ได้กลับมาที่ Veteran 3นะทุกคน ซีซั่นหนึ่งแม่งโคตรนานอ่ะ83 วันขอจัดตะเลียนอัปเกรดแล้วกันนะ ขอ buddy barrier แบบจัดเต็มแล้วละประกันนะเพราะรู้สึกว่าใช้ buddy barrier บ่อยมากนะ ตั้งแต่เล่นมา1ซีซั่นเนี่ยของผมก็ประมาณนี้นะ Muscle Band เต็มไปแล้ว Scope Lens เต็มไปแล้ว Focus Band เต็มไปแล้ว Buddy Barrier เต็มแล้วเพิ่งเต็มเมื่อกี้ด้วย Score Shield 25 ยังไม่เต็มนะ Choice Specs ยังไม่เต็มแว่นตาเด็กฉลาดยังไม่เต็มนะ Shell Bell ยังไม่เต็ม Energy Amplifier ยังไม่เต็ม First Stone ไม่น่าอัพเลยกู เอาจริงรู้สึกเสียดายอยู่นะ Attack Weight ยังไม่เต็มนะพวกนี้ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม ส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยเต็มนะสรุปว่าเกม Pokemon Unite เนี่ยเขาจะไม่ยอมใส่รายละเอียดไอเทมหรือว่ารายละเอียด skill ใช่ไหมเนี่ย ความคลาสสิกของเกมโปเกมอนเหรออยากรู้อะไรแบบต้องไปหาอ่านจากข้างนอกเอาจริงมันทำให้แบบคนเล่นก็อัพ skill ผิดอัพไอเทมผิดได้นะเว้ย เล่น rank ครั้งแรกในซีซั่นที่2จะแพ้หรือชนะถ้าคิดว่าผมชนะ กดไลค์ ถ้าคิดว่าผมแพ้ กดไลค์ถ้าคิดว่าทีมผมจะเลือกแต่ Attacker กดไลค์เมื่อกี้หาห้องประมาณเท่าไหร่วะ20 วิอยู่นะเอาจริงก็นานอยู่นะ เดี๋ยวนะ อ้าวมีคนเล่นกระลอกแล้วว่ะ อ้าว ใครป่าเดี๋ยวนะลูคาริโอป่าหรือเปล่าวะ อะไรวะเนี่ย <laughs> กูเลือกตัวไม่ถูกเลย ผมกบป่าก็ได้ ที่กบป่าเพราะคิดว่าเซอร์ไนท์เนี่ย อาจจะยังทำ damage ตอนต้นเกมได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมน่าจะต้องเป็นตัวจ่าย damage คิดว่างั้นนะอ่านแผนการล่วงหน้า200 IQ ไปแล้วอะ แล้วก็แท้ง2แท้ง2คือกระลอกอะได้อยู่ลูคาริโอผมว่าเขาไม่น่าจะเล่นป่าเจอ bot หรือเปล่าวะ น่ะไม่ใช่ bot เว้ย ไอเราก็นึกว่าจะ bot ไอเราก็นึกว่าจะเจอ bot ฮัลโหล เจอไหน นี่แกเล่นอะไรของแกบอกแล้วว่าผมเนี่ยอ่านเกมขาด IQ 200แม่งเอา item sup มา เฮ้ยหรือว่ามัน meta ใหม่วะเอาจริงผมแบบเอาไงดีวะผมก็ไม่กล้าพูดเยอะไงช่วงนี้ผมไม่ได้เล่น Unite บ่อยด้วยไง ผมก็ไม่กล้าจะพูดเยอะกลัวตก meta <laughs> EXP share มันปรับมาใหม่เหรอหรือว่าอะไรยังไงวะ ทำไม Attacker เอา EXP share มาหรือว่าจะเลี้ยงกระรอกอ๋อเลี้ยงกระรอกเว้ย IQ 200เดี๋ยวนะกูไปช่วยบนดีกว่ากบผมยังขอเล่นสาย smoke screen ต่อแล้วกันนะถ้าเราถนัดสายไหนก็เล่นไปเถอะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้โดน nerf จนแบบย่ำแย่นะ เฮ้ยเขาเห็นแล้วว่ะ โอ้โหกระลอก ได้อยู่นะ กดดาเลนได้อยู่20เอ้ย ไม่เฮ้ยมาช่วยตีก่อนทั้งนั้นอะ ตายมึงอะตายกระลอก โอเค เมื่อกี้ดังทำแต้มไม่ได้ไงเพราะว่าโดนขัดไง ถ้าดังทำแต้มไม่ได้เราก็ต้องมาไล่ตีมันก่อนเว้ย ป่าฝั่งเขาไม่เล่นเหรอไม่รู้อะไม่รู้อะไม่รู้อะไม่เล่นก็กูขอทำแต้มแล้วกันหรือว่าเขาเล่นแต่ว่าเขาไม่ออกมาไปละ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 เซอร์ไนท์อย่าเข้าป่ากูนะ ตอนนี้เลเวล6เว้ย วิ่งแก๊งรอบหนึ่งเลเวล6เลยเดี๋ยวผมวิ่งไม่เอา buff ก่อนเพราะว่า7นาที20วิจะลงไปช่วยล่างแล้วกัน ไอ้วาย ทันปะวะ มาไม่ทันอ่ะ เราขอโทษนะ7นาที20วิ ต้องมาแล้วเว้ยกระต่ายอ๋อกระต่ายป่าเหรอ มาจ้ามาจ้าโอ้เย่ นกเหรอนกป่าเหรอ โอ้โหล่างเละเลยเหรอ โอ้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  โอ้ยทำไมเซิร์ฟกูไม่กดเราเอ้ยตัดสินใจไม่ถูกเลยเอานะเลเวล8ไม่ได้วะ ทันไหมผมต้องการเลเวล9ก่อนอะอย่างน้อยจะได้ไปแย่งลาดได้ ไม่ทันวะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเลเวล9แล้ว ชึบมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เรียบร้อยเก็บกระต่ายไปหนึ่งตัว โหโดนมาเลอใส่ ไม่ตาย ตาย ตายตาย เฮ้ยโอ้โหทีเดียวเสียดายอยู่นะ ทำลายเป้ามันไป ไอ้กูติดไหม อ้าว เอ็ว่าทำไมเอ้าเสียโลตอมเล่นตาแรกนี่ก็ป่วนเลยป่วนทีมตัวเองไม่เว้ยถ้าผมแพ้ผมจะไม่โทษตัวเอง <laughs> ตีไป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  ไม่ตายตายเปล่าวะเอ้ยโอ้โห ไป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 อีกประมาณ20กว่าวิเว้ยเอานะน่าจะได้ buff เดียวขอ buff ฟ้าแล้วกัน
Hey! What a fox!
เอานะ ได้ยิงได้ยิง เลซาดอนได้อยู่ โอ้ โหน่าจะ flicker หนี เสียเต่า2ตัว แต่ว่าเลเวล11ก็เลเวลห่างอยู่นะโอ้โหเซอร์ไนท์ยังได้อ่ะยังได้อ่ะเพื่อกระลอกตัวเดียวอ่ะ ด้านบนโดนโลตอมอีกแล้ว ยับไปหมดเลย ก่อนนะผมว่าผมต้องแอบไปหย่อนบอลเล็กน้อยดีกว่าถ้าแต้มห่างเกินไปแบบห่างเว่อร์ๆอ่ะ ตอนได้ทันเดอร์อาจจะไม่ไหว
ปัง ปังปัง
เก็บมันก่อนเก็บมันกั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 นเก็บมันเก็บมันมันจะตายแล้วนิดเดียว ตายปะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลิซาดอนโอ้ยโอ้ย ดอนจะทำไงอ่ะโอ้ยดอน flicker หนี ปั๊บ อ้าว อ้าว เอ้ย อ๋อ ulti เพื่อเธอคนเดียวเข้าใจความรู้สึกเซอร์ไนละ จะทันไหมเนาะจะทันไหมเนาะจะทันไหมเนาะ ทันเดอร์จะเกิดแล้วเว้ยทันเดอร์จะเกิดแล้วเว้ย20 กว่าวิ ต้องการอยู่ใน move เลย จะทันไหมวะได้ 50% แล้วเร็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 ว นะ9 วิไม่ทันแล้วต้องไปคุมโซนแล้ว ถ้าไม่คุมโซนเนี่ยเดี๋ยวจะยับได้ปั๊บปั๊บขออีกตัวหนึ่ง สวย มี50 ลูก มาจ้า เห็นอยู่นะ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 โอ้โหเซอร์ไนท์บอกเลยว่าอย่างได้อะเป็นไงอะ เปอร์เซ็นต์การดูดอ้าวตายตายอุ้ย ช่วยเธอไนท์ช่วยเธอไนท์เลย ไอ้ขี้ ไอ้ เฮ้ยแต้มสูสีอยู่ อย่าโหวตนะเว้ยรำคาญรอให้เสียทันเดอร์แล้วจะโหวตก็ไม่ว่าเลย แต่บางทีเสียทันเดอร์ก็ชนะนะ ผมเคยทำได้หลายรอบอยู่นะ วิ่งดังส่วนไปเลยหรือบางทีแบบเก็บ kill เขาได้เงี้ยต่อให้เขาได้ทันเดอร์แล้วไงอะไม่มีคนทำแต้มกับเท่านั้น ปับปับปับ ปับปับปับ ต้องใช้ไปใช้ไปใช้ไป โอ้ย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 กระลอกแอบทำแต้มอีเลวโอ้โห นี่ไงจะแพ้อย่างเงี้ย บางทีเราก็ต้องดู map ด้วยนะมัวแบบ ไปสนใจทันเดอร์เยอะเกินก็ไม่ได้ ชิบหายแล้ว กลัวแพ้แน่เลย มันทำไงดีอะ โอ้โหเป็นไงล่ะเนี่ย ไป อ้าวว้าว66แต้มไป โอ้ แพ้ถือบอลมาน้อยเกินน่าจะถือสัก50ลูกคือไม่รู้ไงว่าจะได้ Thunder หรือเปล่าแล้วโดนเขาลักทำแต้มไป2รอบโอเค โอ้โหลาก่อนเวทแลนด์3โอเคทุกคนก็สำหรับการ re-rank นี้ตาแรกของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างก็ลองเขียนคอมเมนต์มาบอกเล่าให้ผมฟังกันได้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม